Honda Jazz 1.5V คันนี้สีขาวนะครับ ผ่อนแค่ 6,000 บาทตลอดสัญญา คันนี้มีออปชั่นมากมายนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดู คันนี้ปี 17 นะครับผม คันนี้เป็น minor change มาให้แล้วนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นโฉมใหม่แล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกแล้ว แล้วก็กระจังหน้าเป็นลายตะข่ายแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโครเมียมด้านบนตัดกับสีดำ คันนี้นะครับล้อเดิมก็เป็นล้อจากโรงงานนะครับ ยางขอบ 15 นะ แจ๊สนะครับเป็นตัวแฮชแบ็กอยู่แล้วนะ เป็นตัว 5 ประตูนะครับ คือที่บอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์เนี่ยเพราะว่าคันนี้เก็บของได้เยอะมากนะครับ และยังไม่พอนะ เดี๋ยวพับเบาะให้ดูอีก คือคันนี้สามารถพับเบาะ ราบลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้เลย พับเบาะเข้าไปได้ราบกว้างๆแบบนี้เลย คือแจ๊สเนี่ยครับคันนี้สามารถเก็บของได้เยอะมาก เก็บจักรยานได้ทั้งคันเลยได้หลายคันเลยครับคันนี้ ด้านท้ายของคันนี้นะครับผมก็เป็นแจ๊สสีขาวนะ มีสปอยเลอร์มาให้ไฟท้ายตรงที่ 3 มานะครับ แล้วก็มีกระจกไล่ฝ้ามาด้วย มีสัญลักษณ์ iVTEC มาให้ด้านท้ายนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ 2 จุด และข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งที่บางคนจะยังไม่รู้นะครับ แจ๊สเนี่ยเบาะหลังเนี่ยสามารถพับเก็บได้เลยนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ นี่ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่ครับ ภายในก็จะกว้างๆแบบนี้เลย เป็นรถใช้งานจริงๆนะครับ แล้วก็ดูเท่ด้วย ภายในของแจ๊สคันนี้นะครับก็ดูโปร่งมากนะครับ ด้วยธรรมดาของแจ๊สนะครับ จะมีกระจกตรงนี้ให้ด้วยในมุมอับสายตานะครับ คอนโซลหน้าเป็นสีดำนะครับ มองเข้าไปกว้างมากเลย คันนี้พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ เป็นเกียร์ออโต้ มีวิทยุมาให้นะครับ แล้วก็คันนี้มีโหมด eco ด้วยนะครับ เป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะ เบาะก็ยังดูสะอาด ยังดูใหม่ฝ้าดูใหม่หมดเลยนะครับ คันนี้โดยรวมถือว่าสภาพดีใหม่สวยสะอาดครับไมล์อยู่ที่ 220,000นะครับ แล้วก็เป็นปี 17 นะ คันนี้ถือว่าโดยรวมแล้วใช้มารถมาทั่วไปไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ แล้วก็ภายในยังดูสะอาดสวยอยู่ครับ Honda Jazz 1.5V ปี 2017 สีขาวคันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 359,000 บาท ผ่อน 6,000 บาทตลอดสัญญานะครับ รถของเราทุกคันนะครับ ได้ผ่านการตรวจสอบมาจากบริษัท Good Inspection ทุกคันนะครับ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมไฟไหม้นะครับ หากตรวจเจอนะครับ ทางเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน 100%นะครับ ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราแถมค่าเสียเวลาให้ด้วยอีก 100,000 บาท หากใครสนใจนะครับคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ